สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ ใน vlog วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆครับมาเดินชมนะครับกันดั้มเบสแห่งใหม่ครับของประเทศไทยนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ Siam Center ครับชั้น1ครับ ต้องบอกครับว่าเป็นกันดั้มเบสที่ใหญ่มากๆเลยนะครับเดิมเนี่ยกันดั้มเบสนะครับจะมีที่รถไฟฟ้าอารีนะครับก็ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะปิดตัวลงนะครับแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่ที่เดียวแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ Siam Center ครับชั้น1นะครับ ข้างในเนี่ยนอกจากจะมีสินค้ากันดั้มเบสนะครับยังมีสินค้าลายทามาชิ แล้วก็กันดั้มทั่วไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับวันนี้ต้องบอกครับว่าวันนี้เป็น วัน soft opening นะครับก็เปิดให้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนเท่านั้นครับเข้าชมนะครับเอาล่ะไม่รอช้าแล้วครับไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวก็เข้ามาในร้านเลยนะครับกันดั้มเบส บอกเลยว่าร้านใหญ่มากนะ ดูทางขวาก่อนนะครับ ดูครับใหญ่มาก ร้านกว้างมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางซ้ายก่อนนะทางนี้เป็นพวก สินค้า limited ทั้งหลายนะครับ เยอะมากเลยของ ครับ วันนี้ วันแรกครับที่เปิด soft opening นะครับเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเท่านั้น ที่จะเข้ามาชมได้ครับอันนี้เป็นตัวกันดั้มครับ โยโกฮาม่านะเป็น SD ครับ อันนี้ก็ เป็นตัว limited ครับของงานนะครับวันที่ 11 เดี๋ยวจะมีเติมมาอีก นะครับก็ราคาประมาณ540นะถ้าจำผิดใช่540 บาท ครับ ตัวนี้เป็นตัว ประจำ งานนี้เลยครับ อันนี้ก็ เป็นกันดั้มโยโกฮาม่านะนี่ที่ โชว์ที่โยโกฮาม่าครับสวยมากเลยนะตัวนี้ นี้ก็เป็นพวก limited ของ Gundam Base อยู่แล้วนะครับทั่วไปนะ เยอะเลยครับมีกันดั้มฟรีดอมนะครับพวกนี้เพียบเลยแต่ที่นี่ ที่ทุกคนตามหากันนี่ อันนี้เข้ามาเติมใหม่แล้วครับ นี่ กันดั้ม ซาคุนะ น่ารักนะครับ ใครจำได้ก็ภาคกันดั้มซีดนะ Seed Destiny นะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวจะพาเดินเรื่อยๆของเยอะมาก นี่ทางนี้ครับโอ้โหดูดีมากเลยนะ นี่ฟรีดอมนะครับ ฟรีดอม โคตรสวยเลยนะครับมาดูกันดั้มของลักซ์คายตัวปลอมนะฮะ ซาคุครับตัวชมพู ราคา 1,710 บาทครับน่ารักเลย ครับแล้วก็อันนี้ชินันจูนะก็ เป็นตัวประจำกันดั้มเบสอยู่แล้วนะครับชินันจู 3,000 บาท ก็อันนี้ครับม้าขาวครับ ยูนิคอร์น 3,150 ครับ เท่มาก นี้ก็เป็นหนึ่งใน Gundam Base Limited นะครับ สีแบบเฉพาะเลยนะ สวยมากนะครับ เมื่อกี้เป็นไซส์ MG นี้เป็นไซส์ HG ครับ High Grade
เอฟกับไม่
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีนะครับกันดั้มควอนต้านะครับ Transum Mode ครับสวยมากเลยนะบอกเลย นะครับ นี่แล้วทางขวาครับกันดั้ม Double O Transum Mode เหมือนกัน สวยมากครับ ก็อันนี้ Exia กระจกมาสะท้อนนิดนึงนะแต่สวยมากครับ High Grade กันดั้ม X1 ครับ มีจัดฉากสู้กับเฟเนโลเป้ด้วยครับสวยมาก นี่ สวยมากครับ นี่ครับเฟเนโลเป้ครับ ร้านกว้างมาก มีโซนซามาชิด้วยครับเดินมาทางขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ของเยอะมากครับบอกเลยครับกันดั้มเบส เยอะจริง เยอะมากๆครับทุกคน สวยๆทั้งนั้นครับ มี Infinity Justice สวยมาก โซนนี้ก็จะเป็นพวก Metal Build ครับกับกันดั้มทั่วไปครับ ใครตามหาพวก Metal Build ก็มาที่นี่ได้ครับ อันนี้ High Rise นะครับ High Rise ก็มีพวก MG นี่ MG ครับ Barbatos เต็มไปหมดเลยครับ ครับอันนี้ Metal Spirit ครับ Barbatos ครับ Lupus สวยมากนะตัวนี้ที่ผมแบบตามหาอยู่ครับทุกคน แล้วอยากจะบอกว่านี่ มีขายด้วย มีขายด้วยครับทุกคน ผมไม่น่ารอดแน่นอนครับซื้อแน่นอนครับบาบาทอสลูปัส ตามหามานานมากโคตรสวยเลยตัวเนี้ย เป็นอีกตัวครับกันดั้มดินาเมสครับ สวยมาก Metal Build ครับ ซื้อไปแล้วเหมือนกัน อันนี้ F91 ครับ สีใหม่ สวยมากครับ มีขายอยู่ข้างล่างด้วยนะ นี่ สวยๆเลยครับใครจะมาก็ มาที่นี่ได้เลยครับ Siam Center บอกครับที่นี่แค่มาดู กันดั้มก็ฟินแล้วครับ เนี่ยมาเป็นซีรีส์เลยครับ กันดั้มชาว Counter Attack สวยมาก นิวกับซาซาบิครับสวยมากจริงอันนี้เรียวเกตนะ งานดีครับ ทางขวาไนติงเกลนะ เป็น HG สาวกเซต้ากันดั้มครับอันนี้มาเป็นเซต้ารวมกับดับเบิลเซต้าเลยครับ นี่อันนี้ดับเบิลเซต้า HG อันนี้เซต้ากันดั้ม เป็น high grade เช่นกัน จัดมารวมๆอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ ทุกคน กันดั้มครับโอ้โหมาเป็น ซีรีส์เลยครับสวยมาก โอ้มีน่าจะครบทุกตัวแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห กันดั้ม rx78 โอ้โหอันนี้คู่หูเขา กันแคนนอนนะ โอ้ครบเลยครับสวย เขาจัดเป็นธีมอย่างนี้ก็ ดูดีมากเลยนะ นี่เดสตินี่ครับสวยมากเลยมากับฟรีดอม แล้วก็ขวามือ กันดั้มดับเบิลโอ โคตรเท่ครับซูซานโอครับเจอกับดับเบิลโอ นี่ซีรีส์บีไฟเตอร์ทุกคน โอ้จัดเป็นแก๊งสวยมากเลย โอ้ดูดีมากครับแต่เป็นแก๊ง Build Fighter เป็นสามก๊กโอ้โหดูดีครับ โอ้มาเป็นกองทัพเลย สวยมาก นี่เป็นเหมือนกับซีรีส์ฮีโร่นะฮะ ซีรีส์ใหม่ของ SD เขา โอ้ดูดีมากนะ กันดั้มวิงครับ โอ้ มาเป็นเซตเลยสวยมาก พวกนี้1:1 cc หมดนะที่โชว์ ครับสวยครับ นี่วิงซีโร่ข้างในสวย เดซาย แซดร็อก มีกันดั้มซีดครับ โอ้มาเยอะมาก แต่เป็นซีรีส์อย่างเงี้ยดูเพลินมากเลยฮะ ตัวนี้เป็นกันดั้ม Double O ครับโอ้โห มีตั้งแต่ Exia ยัน O Riser เลย นี่ดู Exia ครับ เท่มาก Curios Double O สวย นี่เป็นซีรีส์ Iron Blood นะครับ บาบาทอส ลูปัสเล็กซ์ โคตรเท่ครับ อันนี้ลูปัสธรรมดา จัดมารวมๆอย่างนี้ดีจริงๆ ผมเจอคนที่ผมเคยเห็นในไลฟ์ของ Gundam Base อยู่นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแอบทักก่อน โทษนะครับ ใช่นิวหรือเปล่าครับผม
โอ้ยใช่ค่ะจำได้ด้วยเหรอคะ
เอ้ย จริงด้วยทุกคน นี่ครับ ใครที่ดูไลฟ์พวก Gundam Base เนี่ย โอ้โหน่าจะจำกันได้นะครับ
ใช่สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
น้องนิวนะคะใครที่ดูร้าน Gundam Base เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะคะวันนี้อยากจะบอกว่ามาเปิดร้านใหม่ที่นี่เลย Siam Center ชื่อว่าร้าน The Gundam Base Thailand ร้านนี้ไม่เล็กแล้วนะคะร้านใหญ่เวอร์วังมาก
มีอะไรบ้างครับร้านนี้ครับ มีอะไรบ้างครับ
มีของเยอะมากบอกเลย limited ไม่อั้นโหเยอะมากโยโกฮาม่าใครที่ติดตามใน Facebook น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าราคาคือดีมาก ซาคุชมพูหลายอย่าง
อืม
เด็ดเด็ดทั้งนั้นบอกเลยอย่าลืมมานะคะเปิดร้านนะคะวันเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะคะวันพฤหัสนี้อีก 2 วันนะคะอย่าลืมมานะคะ
อีก2 วันนะ โอ้ขอบคุณคุณนิวด้วยนะครับ โอ้โห แหม ได้เจอตัวเป็นๆสักที <laughs> อันนี้อยู่ร้านประจำตรงนี้เลยไหมครับ
อันนี้อยู่ไม่ประจำเท่าไหร่แต่ก็มาบ่อยนะ
ไม่ประจำนะ มาบ่อยอยู่ โอเค
มาเจอกันได้นะ
ได้เลย นี่ทุกคนนะ ใครอยากเจอ น้องนิวนะครับ แวะมาได้ แวะมาได้ เอาละครับทุกคนครับเป็นไงบ้างครับกับ การพามาเดินชมกันดั้มเบสครับแห่งใหม่ของประเทศไทยครับที่ Siam Center ชั้น1นะครับ ต้องบอกเลยว่าของเยอะมากจริงๆครับมีทั้งกันดั้มเบส limited กันดั้มปกติแล้วก็ทามาชินะครับ โอ้โหบอกเลยว่าจุใจจริงๆนะแค่มาเดินดูโมเดลก็มีความสุขแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ครับผมก็โดนอีกแล้วกันดั้มบาบาทอส โอ้โหตามหามานาน สุดยอดมากๆครับคุ้มจริงๆนะครับโอเคครับงั้นก็สำหรับคลิปวันนี้ครับน่าจะประมาณนี้นะครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมและคราวหน้าพบกับ Vlog ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย